แล้วใช้คำสั่ง att space bar ครั้งหนึ่ง เราไปเลือกสไตล์ของ text นะครับ ก็คือสไตล์ Cordia UPC เดี๋ยวเรามาปรับได้นะครับ คลิกโอเค เราใส่แท็กกันนะครับ ตัวของแท็กนะครับ เราพิมพ์ 10 ตามเขาเลยนะครับ พร้อมก็คือตัว for นะครับ ตัวเล็ก F L O O R ส่วน default นะครับก็คือตัว R ครับ กดโอเคครับ แล้วมาวางตรงนี้นะครับ แล้วเลือกตัวหนังสือนะครับ แล้วเราปรับความสูงโดยใช้หน้าต่างของ property เป็นตัวช่วยนะครับ กด Ctrl 1 ครับ ไปส่วนของ tag ก็คือ text แล้วก็ text height นะครับ ก็คือ 0.1 0.10 enter ครั้งหนึ่ง เราก็จะได้ตัวเท่ากันนะครับ Escape เพื่อปลดจากการเลือกแล้วมาดูตัวนี้นะครับ ว่าใช้ตัว layer อะไรนะครับ ใช้ layer 0นะครับ แล้วก็ by layer นะครับ อันนี้ก็เลือกที่ตัวที่เราทำเมื่อสักครู่นะครับ จาก layer Y นะครับ เป็น layer 0 และเลือก by layer ครับ เราก็จะได้ตัวของ attribute ตัวเดียวกันนะครับ จากนั้นนะครับทำการย้ายนะครับ คือคลิกไฮไลท์ที่ตัวนี้แล้วพิมพ์คำสั่ง move พิมพ์ m space bar คลิกซ้ายจุดใกล้ๆนะครับ แล้วมาวางให้เหมือนเขานะครับ กด F3 ออกนะครับ คลิกซ้ายครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับ เรามาปิดหน้าต่างของ property นะครับ เพื่อให้การเหมือนตัวของบล็อกตัวนี้นะครับนั้นนะครับ เราทำการเพิ่มเป็นบล็อกนะครับ พิมพ์ b space bar เราตั้งชื่อบล็อกเลยนะครับ ของห้องน้ำนะครับ W C equipment นะครับ equipment นะครับ WC จากนั้นเลือกของ select object ครับ เลือกคลิกจากมุมขวาบนไปซ้ายล่างนะครับ คลิกขวาครั้งหนึ่งเลือกจุดอ้างอิงก็คือ pick point ครับ มุมซ้ายล่างครับ คลิกซ้ายครั้งหนึ่งแล้วกดโอเคครับ จะเกิดหน้าต่างของ block attributes นะครับ กดโอเคครับ เราดับเบิลคลิกไป แล้วเราพิมพ์ 10 กดโอเค เราก็จะได้ตัวของสัญลักษณ์ของ block attribute ตัวนี้นะครับ ซึ่งสามารถที่จะปรับตัวนี้ได้นะครับ ตัวหนังสือเป็นชนิดต่างๆ ได้นะครับเพื่อนๆ จากนั้นนะครับเรามาลบรูปตัวอย่างนะครับ ซึ่งเราได้ทำการระเบิดไว้นะครับ คลิกณมุมขวาด้านบนแล้วมามุมซ้ายด้านล่างแล้วพิมพ์ e erase space bar ครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบล็อกของ attribute นะครับเพื่อนๆ